สวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับโก๋ต้อม Channel อีกแล้วนะครับผม มากันแล้วนะฮะวันนี้เย็นหน่อยนะฮะผม เพิ่งเลิกงานกลับมานะฮะวันนี้มีตู้กลางนะผมวันหวยออกเป็นไงเพื่อนๆถูกหวยกันบ้างไหมฮะ <laughs> ส่วนตัวผมไม่ได้เล่นนะผมไม่ได้เล่นหวยนะ ก็เลยไม่มี moment ว่าถูกกินหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ <laughs> เพื่อนคนไหนถูกหวยมานะผมมาอย่าลืมมาเลี้ยงผมบ้างนะ <laughs> มาวันนี้นะผมมีกาชานะเดี๋ยวดูนี่มีอะไรไหม เฮ้ยมีกล่องอ๋อกล่องนี้กล่องนี้กล่องเงินไม่มีอะไร ครับวันนี้มีกาชานะผมกาชากลางพรนะฮะ มาแล้วนะครับผมมาเรามาดูกาชากันดีกว่านะผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะแล้วก็เพื่อนๆครับผมตอนนี้วันที่16ละ อีก12วันนะผมนับถอยหลังเลยอีก12วันเราจะมีแพทใหญ่เข้ามานะฮะ อาชีพใหม่เปลี่ยน interface ใหม่อะไรใหม่เยอะแยะไปหมดนะผม เกมเราจะถูกพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็มีพวกของโบราณมานะ อะไรต่างๆนานามาใหม่นะผมรอได้เลยนะฮะ28 มีนานี้นะครับผม มาเรามาจัดกันเลยดีกว่านะผมมาดูรายละเอียดกันก่อนนะฮะ ตรงนี้จะอยู่วันที่16 มีนาถึง16 เมษายนนะครับผมด้านกลางนี่ก็เหมือนเดิมนะฮะ1ครั้ง5ครั้ง30ครั้งแล้วก็การันตีที่50ครั้งนะผมนี่คือใช้เหรียญแมวกดนะครับ เรามาดูรายละเอียดข้างในกันนะผม นี่นะฮะผมชุดนี้ก็จะประมาณนี้ Eye of God Order นี่ชุดนี้ก็ มันตลกตลกนะขาสั้นนะกางเกงขาสั้นแต่มีปีก <laughs> มีผ้าคลุมยาวๆนะ เกงขาสั้นมีผ้าคลุมยาวๆอ่ะ ก็ตลกดี ขาเตอร์อ่ะฝากสมุดได้ Defense 1 M Defense 1 นะผมกดล็อกได้ ATK 1% MATK 1% นะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นขี้เกียจนะ <laughs> หมวกนะฮะหมวกใส่อย่างได้อย่างเดียวนะใส่เท่ๆได้อย่างเดียวเนี่ยเฮ้ยก็เท่อยู่นะเฮ้ยหมวกสวยหมวกสวย หมวกสวยอยู่ชอบหมวกชอบหมวก Move Speed 5% นะ Pen 4% ไม่มีรูนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ดีนะฮะผม หมวกสวยป่ะ เข้าชุดอยู่เข้าชุดอยู่ โอเคไหนดูหมวกผู้หญิงหน่อยสิ หมวกผู้หญิง ผู้หญิงใส่ก็น่าจะน่ารักอยู่นะก็น่ารักอยู่แต่ผมไม่ค่อยชอบทรงผมของผู้หญิงเท่าไหร่ แล้วก็มีอีกอันนี้นะผมเป็นส่วนหัวเหมือนกันนะฮะ Damage to Dragon Race นะผมก็ประมาณว่า เผ่าพันธุ์มังกรนั่นเองฮะ 10% นะ Damage to Dragon Race Monster 10% นะเผ่าพันธุ์มังกร 10% แล้วก็ ป้องกันมังกร 10% นั่นเองนะฮะเป็นส่วนหัวนะก็ไม่มีรูเหมือนเดิมอ่ะ Headwear เนี่ยมันเป็นส่วนหัวบินบินนี้ มันดีเหรอวะมันไม่มีดูส่วนหัว เป็น headwear อันนี้ก็ headwear อันนี้หลังนะครับผม นี่ก็เป็นหลัง ในกาทรายนะ ก็ไม่มีอะไรนะอันนี้ไม่มีอะไร อิมโมบิก แล้วก็ มีอันนี้เป็นส่วนหางนะ ไฟ ATK 4% Damage to Earth Monster นะครับผม Damage to Monster ธาตุดินอีก 5% นะ ถ้าว่าเรามีไฟ 4% แรงขึ้นแล้วเราตีธาตุดินแรงขึ้นอีก 5% นะเป็น ATK 6 แล้วตัดทั้งหมด ก็ถือว่าพอได้นะ ส่วนหางพอได้ อันนี้เป็นส่วนใบหน้านะผมเฟสนะใบหน้านะ ออตัด1นะ เพน3แล้วก็ ignore 3นะฮะ นี่ส่วนใบหน้า และนี่เป็นส่วนปากนะ ส่วนปากนี้น่าสนใจอยู่นะ เอาไปใส่ตัวเด็กฟาร์มได้นะ cri damage 8% นะครับผม cri damage 8% ออตัด3นะ แล้วก็ของไฮไลท์นะผม <laughs> ทุกตู้นะไฮไลท์มันต้องเป็นอันนี้นะผมไม่ใช่ชุด 1% นะ ทุกตู้มันต้องเป็นไฮไลท์นี้นะปีกนะปีก ก็สวยอยู่นะปีกสวยอยู่สำหรับใครที่แบบสะสมปีกก็ได้อยู่นะ ไอ้ข้างล่างก็จะเหมือนนกหน่อยนะเนี่ยมันจะเหมือนนกเหมือนหางนกเห็นไหมถ้ามองมุมนี้เหมือนนกเลยไหม เป็นส่วนปีกนะผมเพน4 M เพน4นะฮะเหมือนเดิมเลยนะฮะแล้วก็อันสุดท้ายเป็นฉาบนะที่เหลือในตู้ก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรนะ อ่ะเรามาลองกันเลยดีกว่านะผมวันนี้ผมมีอยู่800ใบนะจัดไปทีแรกเลย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันหายไปไหนวะ โอ้ลืมติ๊กโอ้ตกใจเลยนะกดแล้วตกใจ <laughs> มาผมทีที่2นะฮะดูเลยตู้นี้เราจะเกลือกันไหมฮะผม ตู้นี้เราเกลือกันไหมนะฮะ เฮ้ย ไอตัวพระผมมาแอบเปิดเล่นไปสัก500-600ใบแล้วนะ <laughs> ตัวพระผมเปิดเล่นไป500-600ใบนะก็ยังเกลืออยู่นะ ไม่ได้อะไรเลยนะ ผมลองเอาตัวพระผมไปเทสดูก่อนแล้วนะมันเกลือมากๆนะ ดูเด็เห็นปะเกลือปะล่ะกี่ทีแล้ววะเนี่ยลืมนับเลย ทีที่5แล้วมั้ง มาเฮ้ยหมวกมาว่าเอ้ยแต่มันหมวกผู้หญิงว่ะ เป็นหมวกผู้หญิงว่ะมาแล้วไหลไหล ไหลแน่ ไหลแน่เฮ้ยฉาดมาแล้วหนึ่งฉาดมาแล้วหนึ่ง มาเลยครับมาเลยครับ หมดละหมดกัน หมดกัน ไอ้หมวกผู้ชายมาแล้วนะครับผมหมวกผู้ชายมาแล้วนะแต่สีไม่สวยว่ะได้อยู่ได้อยู่ดีกว่าไม่ได้นะผมหมวกที่เราต้องการนะ แต่ก็อีกอะผมก็ไม่ได้ใส่อยู่ดีว่ะผมใส่แต่หมวกกล่องว่ะ ผมใส่แต่ไอหัวกล่องนะ ไม่ได้นะ แต่ว่าผมเอาพระมายืนบังแล้วมันก็เลยแบบ ไม่ได้มายืนตรงนี้ ผมไปแลบลิ้นไกลๆ เนี่ยไว้ยืนมุมนี้ว่ะแล้วลุ้นเป็นกำลังใจนะ มาเลยโอ้โหหนักกว่าเดิมไง <laughs> หนักกว่าเดิมอีกนะเว้ยเฮ้ย น่าจะ10 ทีแล้วนะ300ใบหายไปแล้วอ่ะ แว่นมา เนี่ย300ใบหายไปแล้วนะเกลือผมบอกแล้วมันเกลือตัวพาผมเปิดไป600กว่าใบยังไม่ได้เลยเลยนะ600กว่าใบไม่ได้เลยเลยอ่ะ ได้เลยนะ ไม่มีอะไรที่เป็นอุปกรณ์สวมใส่เลยนะ อุตส่าห์สะสมมานะตัวพระนะอุตส่าห์ไม่เปิดแบบไม่เปิดเล่นนะ นั่นก็ไม่ได้อะไรคือเก่าอ่ะ เฮ้ยฉากที่2มาว่าเนี่ย400ใบฉากที่2มาแล้วนะ ย่อยก่อนย่อยก่อนย่อยก่อน <laughs> ย่อยต้องดูดีๆนะดูดีๆ ไปจัดไปดิครับ เคยหวั่นที่ไหนอ่ะเกมแจกเยอะขนาดนี้เคยหวั่นที่ไหนและฉากที่3นะครับผม เปิดแม่งหมดเลยนะ400ใบจัดไปเลยครับชุดต้องมา ระดับโกชุดต้องมา ชุดต้องมา มาเลยครับมาเลยครับ จัดไปครับจัดไปครับออราเคิลดับ เริ่มร้อนนะครับ หน้าเริ่มตึง หน้าเริ่มตึงแล้ว food voucher ไปแก้หิว <laughs> แก้หิวนะแก้หิวเอ้ยมาแล้วครับไอตัว <laughs> โอ้ยอะไรมาเนี่ยมึงมาได้ชุดนักเรียนหาเลยกูยังไม่ได้ชุด แรกนะมึงมาถามแลกสีอะไรมาใส่กัน โอ้โห แลกสีอะไรเนี่ยกูเปิดยังไม่ได้เลยเนี่ยมึงจะบ้ากระมัง มันแลกทรงแลกสีโอ้โห มึงดูดิเนี่ยมันออกให้กูไหมเนี่ย ตึงนะตึงนะเริ่มตึงนะ แล้วก็สูตรหลังตู้ผมมันไม่ work แล้ววะ สูตรหลังตู้ผมไม่ work มันข้างตู้แม่ง มาดิมาดิชุดนึง สีอะไรก็ได้สีเอ๊ะโอ้โหจดหมายมูก้าว่ะ มูก้าก็มาว่ะ170ใบว่ะ5 ที 5 ทีเอาละเคลื่อนคิดตัน และแล้วออราเคิลดาร์ตโอ้โหมันมาต่อเนื่องว่ะ <laughs> เฮ้ย ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแม่งตึงไปหมดเลยนะ ฉากที่4เว้ยเอาว่ะเอาว่ะ อีกฉากนึง อีกฉากนึง มาเฮ้ย5ฉากว่ะ ได้5ฉากแล้วนะได้ชุด 1%แล้วแต่เรายังไม่กดแรกนะ เอาไว้รอถึงเดือนหน้าแล้วถ้ามันยังไม่ได้ค่อยกดแรกนะ <laughs> หมดกันไปแล้วนะผม800กว่าใบนะ800กว่าใบไม่ได้เลยว่ะ แต่ได้ฉาดมาก็โอเคนะถือว่าได้1เปอร์อยู่เนาะแต่ดูของไร้สาระแม่งเยอะไปหน่อยว่ะ ผมว่าจริงๆอ่ะกด1ทีนะเว้ยไอ้ตู้เนี้ย กด1ครั้ง30แมวนะเว้ย30แมวเป็นเงินเท่าไหร่วัยรุ่น มันน่าจะให้ของที่แบบดีกว่านี้หน่อยนะ ผมว่านะ แต่ก็อีกอะมันไม่ได้บังคับให้เราเติมนี่หว่าไม่ได้บังคับให้เราเปิดเราเต็มใจที่จะเปิดของมันเองนะ ก็ตามนะ อ่ะ วันนี้ก็หอมปากหอมคอนะเล็กๆน้อยๆเอาความแบบเกลือมาให้เพื่อนๆชมกันอีกแล้วนะฮะ แม่งเกลือทุกเดือนนะดีนะต้นเดือนผมไม่เกลือเท่าไหร่นะก็ถือว่าพอใช้ได้เดี๋ยวมีเปิดตัวไพ่ใหม่ เปิดตัวไพ่ใหม่ เปิดตัวไพ่จะปังไพ่จะปัง เหลืออยู่เท่าไหร่ไม่รู้เปิดไป600กว่าใบเหลืออยู่เนี่ย90ใบ ทีเผลอไปดิ90ใบทีเผลอไปดิ มาเนี่ยมาเลยชุดหนึ่งไปเลยเนี่ยเราคอยไปดิจัดไป2ทีสุดท้าย ไปดิครับ จัดไปดิครับ player card นะผม ทีสุดท้ายนะแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิมนะ <laughs> โอ้โหได้หางเว้ยไม่ได้ส่วนหัวว่ะ ได้ส่วนหัวเว้ย ไอ้ damage monster นะ dragon มันไม่มีรูอ่ะไม่มีรูมันใช้ไม่ได้ว่ะ ดูเดี๋ยวนะเนี่ยเปิดจนหมดก็ไม่ได้อะไรนะเปิดจนหมดไม่ได้อะไรเลย หมดเกลี้ยงเลยดูเดี๋ยว เกลี้ยงเลยนะไม่ได้อะไรเลย ตึงจัดนะ อ่ะโอเคหอมปากหอมคอเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะฮะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเผื่อมีไลค์นะผมจากผมนะฮะโก๋ต้อม Channel นะฮะดูแลสุขภาพด้วยนะผมช่วงนี้พายุเข้านะครับ ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ